สวัสดีครับ idroidtech นะครับนำเสนอกล้อง nikon coolpix นะครับ รุ่น เอส ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สีชมพูนะครับ ก็มีรอยนะครับตามการใช้งานนะครับนะครับ อ่าหน้าจอก็มีรอยนิดหนึ่งตามการใช้งานนะครับ ตำหนิมันนะครับ ตัวนี้เลย ฝาปิด แบตนะครับ พอปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยสนิทมันจะอ้าๆอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเปิดกล้องกันนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมี ตัวนี้จะไม่ขอบไม่ดำนะครับ อย่าลองถ่ายรูปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ไม่เปิดแฟลชนะครับเดี๋ยวเราเปิดแฟลชกันนะครับ อ่านี่แฟลชนะครับ ให้ดูนะครับอันนี้มีแฟลชนะครับ อันนี้ไม่มีแฟลชนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองถ่ายโหมดวิดีโอดูครับ อ่าวิดีโอนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน เป็นโหมดถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับ กล้องตัวนี้ครับซูมได้ปกตินะครับ เดี๋ยวซูมไปให้มันสุดนะครับ สุดนะครับ นี่ซูมเอานะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ สอบถามได้เลยครับ ดูเลนส์นะครับ ใสนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ